สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการดีคอนโด ครีกกะทู้จังหวัดภูเก็ตครับ โครงการนี้ทำเลที่ตั้งอยู่บนถนนวิชิตสงคราม อยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตครับ โครงการนี้ประกอบไปด้วย สี่ อาคารชุดนะครับ อาคารชุด A B C และ D เดี๋ยววันนี้โครงการเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆมาชมตามมาครับ
วันนี้ผมมีคอนโดหนึ่งห้องมานำเสนอทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขอพาทุกท่านมาชมจุดเด่นของโครงการที่นี่กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือสระน้ำนะครับ โดดเด่นด้วยคอนเซปต์ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบจากแม่น้ำลำธารที่ไหลทอดยาวระหว่างช่องเขา และตัวสระมีความยาวถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยครับ ตอบรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการอยู่อาศัยกลางเมือง ที่มอบบรรยากาศแห่งการพักผ่อนให้กับผู้อยู่อาศัยครับ ห้องนี้ราคา หนึ่งจุดสามห้า ล้าน ลดพิเศษแถมเงินเหลือหลักแสน ตั้งอยู่อาคารดี ชั้นหนึ่ง ห้องมุมวิวสระ ห้องมีการรีโนเวทใหม่ทั้งหมด ทาสี เฟอร์นิเจอร์ใหม่ แอร์ใหม่ เก็บกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที สไตล์ห้องนี้มีการแต่งเป็นสไตล์ soft grey มีสีเทาอ่อนๆ เรียบง่าย ผ่อนคลาย สบายตา ห้องนี้เหมาะแก่การลงทุน ราคาเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้าน เงินเหลือหลักแสน เหมาะแก่การปล่อยเช่า หรืออยู่เองมากๆ
และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มั่นใจในสินเชื่อ การยื่นกู้ซื้อบ้านหรือคอนโด ก็สามารถทักเข้ามาทางเพจ The Omo Real Estate Agent Phuket ได้เช่นกันนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาเครดิตบูโร บริการยื่นกู้ บริการสินเชื่อเบื้องต้น ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ